สวัสดีครับ ผู้ติดตาม พี เค ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ พี เค มีดาบมานำเสนออยู่เล่มหนึ่งนะครับ เป็นดาบล้านช้างนะครับ คือดาบลาวนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็น สกุลช่างทางไหนนะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเดิมก่อนที่จะเอาไป ใส่ ด้ามฝักเนี่ยนะครับ ก็ดูกันดูอะไรแล้วแหละ ก็เป็นดาบลาวนะครับ แล้วก็ มีลักษณะ พิเศษก็คือตรงนี้จะมีปูนที่เขาป้ายเอาไว้นะครับ คาดว่าดาบเล่มนี้เคยใช้ในการทำพิธี ไหว้ครูหรือไหว้ผี ศาลประจำหมู่บ้านหรือประจำเมืองอะไรมาก่อนนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้มามาอยู่ได้ยังไงครับ ก็มี เขาก็ขายกันมาตั้งแต่ พี เค ก็นำใบดาบอันนี้มาก็ไม่ได้ขัดนะครับ เพราะว่าเห็นว่า <coughs> มันมีเอกลักษณ์อยู่ตรงนี้อยู่ นะครับ ก็เก็บเอาไว้ แล้วก็เอาไปเข้าด้ามนะครับ แบบ ลำปางนะครับ เข้าด้ามฝักแบบลำปางนะครับ นี่นะครับ ส่วนสันดาบเล่มนี้หนา สิบเอ็ด มิลกว่าๆนะครับ ถือว่าสันค่อนข้างจะหนานะครับ นี่นะครับ ใบดาบ ค่อนข้างจะสวยนะครับ มีร่องรอยการใช้มาพอสมควร เนาะ นี่นะครับ มีปูนป้ายเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ประมาณนี้เป็นดาบล้านช้าง ดาบลาวนะครับ อายุดาบก็ น่าจะมีถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ เพราะว่าดาบล้านช้างเนี่ยอายุค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ ใบนี้ยาว สิบเก้า นิ้วครึ่งนะครับ สันหนาประมาณ สิบเอ็ด มิล นะครับ ทรงดาบก็สวยอยู่ครับ นี่นะครับ อ่ะ ถ้าชอบก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ จะติดต่อมาช่องทางของ เฟซบุ๊กก็ได้นะครับ Facebook เป็นช่องเดียวกันกับช่องของ YouTube นี่นะครับ พิมพ์คำว่า P ใหญ่แล้วก็ K splendens นะครับ หรือถ้าไม่แน่ใจก็โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด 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 หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง หก ได้ครับผม อ่าโอเคนะครับ นี่ใบสวยๆเลย โอเคนะครับ สวัสดีครับผม